ย้อนดูหลังให้
เป็นจังไดจ้า
ครับ
ตามหากระเจียว
โอ้
เป็นจังไดภารกิจบ่มืดไป
ภารกิจ
บ่มืดผ้าบุกผ้า
ทีแรกว่าจะไปซ่อมซ่อมไม่เฉยทีแรก
อ่าอ่า
ทีแรกว่าจะไปซ่อม แต่ว่าซ่อมปุ๊บ
อ่า
ผมก็เลยว่าจะเข้าไปดูบรรยากาศข้างใน
อ่า เออ
ข้างในสวนสวนลุงเตา
บ้านลุงบ้านลุงเต่าอ่า
ดูไปดูมา หมูหาย
บ่ย
หมูหาย
บักมืดว่าจังไดบักมืดว่าจังได
มามามาจ้าจ้า
ขึ้นรถด่วน
เอออยู่ข้างนอกเนาะ
เออ
ขึ้นรถด่วน
เหรอ
พากันวนหาว่า
เออ
อ่าบ่เห็น
เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงหมดเนาะ
จ้า
อ่า
อืม
ก็ยังว่าไปได้ไปถ่ายคลิปก็คือไปโดนแท้จัง
มันไปใส่เลยบอก
เออ
ดอก
เออทีนี้เจอไหม
วนหาไม่เจอ ก็เลยโทรหาย่าชิ
อืม อ่าตอนเฮาอยู่บ้านม่วงน่ะนะเขาโทรหาข่อย
เออ
อ๋อ
เรียกกำลังเสริมเรียกกำลังเสริม
มามามาเจ้านะมามาโอ้ยก็อยู่
เออ
บ่เกินสองนาทีว่างจากเจ้าอะ
บ้านม่วงพุ่นซั่นดอก อ่า
เออ
อืมเอ้า
แล้วก็เห็นบ่
แล้วก็เดินไปหลังบ้าน
เออ
ว่างจากเจ้าในสองนาที
เห็นเจ้าของสวนนั่นเขากำลังจะไปตัดหญ้า
เออ
อ่า
ผมก็เลยร้องถาม
เออ
เห็นหมูปะครับ
เออ
เลยอ่ะเอาจะเถียงผมจะเถียงผม
ละว่าน่ะ
สามตัวเลย
โล่งเลย
ลุงเกิ้งบ่
สามตัว
โล่งเลย
เออสามตัวเลย
อืม
โล่งเลยบัดนี้
โล่งเลย
บักมืดตายคลอ
มันมันไปน้ำกันทั้งสามเลยบ่
มืด มืดจนหน้าซีด
มันมันออกตอนนั้นสมนั่นบ่
ฮะมันออกตั้งแต่งิ่นพู้นแหล้วตอน
ตั้งแต่เช้า
พวกเราเลยเนาะ
เฮามา
เพื่อนบอก
ไม่น่าว่าทำไมไปนาน
ตั้งแต่เช้า
อ้าว
แท้
พวก
แล้วมัน
เออ
เราเนอะตามหาหมา
น้องหมาไม่นั่นบ่
อ่าไม่
งัว
วัว
หมู
ออกแต่เช้าเลยน่าจะออกตอนเมื่อขี่กลับมา
เราบอกว่าออกแต่เช้าเลยเราบอกว่า
อ่า
มัน
ออกแต่เช้าเอา
เออ
มันมันชอบวิ่งตามมอไซค์ได้
แล้วมัน บ่มีหมา
เอา
เมื่อกี้ขี่มอไซค์ออกมาก็สังเกตอยู่
บักมืดบักมืดบักมืด
เราฮะ
อ่าไปถามเมื่อที่นี่ไป
เดี๋ยวถามมืด
ไปหามืดไปหามืดไป
ไหนหมูแล้ว
มืด
เอาแล้วมันบ่นั่น
หามืด
อันบ่แม่นมันตามหาตั้งแต่มึงมาพุ่นบ่
บ่จ้ะ
แม่นบ่โอ้หายแล้วบัด
มืดหน้าซีดเลย
เพิ่นบอกว่าออกแต่เช้าพุ่นน่ะ
เกือบให้เลย
เออ
มันก็แล่นออกนำข่อยพุ่นล่ะคิดว่า
เออสิแล่นตามเท่ามาน้ำละกันมาก่อนเท่าใดมันมาแล่นน้ำกันแล่นน้ำเท่า ตอนนั้นน่ะ
ว่าอยู่มันทะแม่งทะแม่ง
อ่า
ข่อยมีเส้นนะนี่
มีเส้นตอนนี้เดี๋ยวจะมันอยู่อยู่มันเส้นบักดู
ตอนนี้มันอยู่หรือมันไปเนี่ยมันกำลังขุดบ่องใหม่
มันอยู่แล้วมันไป
ยังอยู่อยู่ยังอยู่
ยังอยู่อยู่บ่ ก็จะมันออกอีกแล้วนะ
ซุมเจ้าท่าเบิ่งคลิปข่อยได้ให้สิฮากระจายเอ็มอ่ะ
บ่ แก้เสื้อแล้ว
ตั้งแต่ตั้งแต่คลิปขี่รถเข้าไปเลยบอก
อ่า
ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ว่าให้เจอหมองนี่หมองนี่
เออ
มันเป็นร่างแต่เบิ้งห้อยเลย
อ่าสิ
เออจ้าตั้งตั้งเอ้ยท้ายเลยครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าผมเห็นไสเมื่อคืนนี่ถ่ายไป
จ้าสิไปน้ำบ่จ้า จ้าสิไปน้ำมันอีกบ่มื้อนี้ ไปน้ำมันบ่
เห็นตั้งแต่ห้อยตั้งเมื่อคืนนี่เลย
เดี๋ยวเบิ้งก่อนเบิ้งก่อน
แต่มันก็แปลกใจนะว่าห้อยมันคือใหม่แต่ว่า
เป็นห้อย ห้อยมันออกมาบ่
ห้อยมันคือใหม่แต่ว่าคิดในใจอยู่
อ่าปานพระปานให้ไปโห่หมูเนาะ ไปโห่หมูอยู่บ้านอยู่บ้านพวกก็เอ็ดอันนั้นได้เอ็ดห้อยตามห้อยนี่ละ
ผมห้อยไม้เนาะ
อ่าแม่
แต่จะด่าใจ
อันนั้นเราตุไปหางู
คือบ่มีอะพอนั่งมัดลวดอยู่นั่งมัดตะข่ายอยู่
เออ อ่า
มันหมดอะไรทางเรือยามันคือเฮาคือปากคือได้กำแพงอยู่คือ
ปกติมันต้องมาหาแล้ว
ได้คำแพงก็โอ้ยมันออกมันเก่งขึ้นและเพลอนี่
ได้ มันดูดขี้ดินเอาเลยบ่
แม่น มันขี้ซบมันน่ะ ดอนมันดูดกินมันน่ะซ้ำเดียวกับน้ำสร้าง นี่ไข่เจียวนะเออ
เลิกนะ เออปูมันน่ะมันดูดเต็กมันได้กินโหมันน่ะมันดูดลงไปเต็กได้
ยังไม่โถมเพิ่มอ่า โหมันสองปีก็เบิด
เออหมูเห็นเนาะมันมักอยู่แล้วล่ะโหมัน
อ่าโหมันมาก อ่ะบัดนี้ภารกิจ ภารกิจเบามืด ต่อตาติดตามต่อไปนะคะ เอฟ ซี ถ้าเบิ่งคลิปบอกนี่ตัดต่อแล้ว โอ้สีชมพูเด้อเฮ้ย
แกงเห็ด ต้มสองใบ
ล้างมาต้มรสกับอันนั้นนะ ไข่นะล้างล้างแล้วต้มรส ต้มกินโลดไม่ต้องไม่ต้องทอดแต่ต้มเอา
ไม่เห็นมันได้นี่ได้สองสองหมื่น
มันหลายๆกันไข่เข้มตัว
เฮ็ดจังไดไข่เค็มเฮ็ดบ่เป็น อ้าว
ใส่เกลือหลายๆเฮ้ย
โทรมาเลยเฮ้ย
ใส่เกลือหลายๆก็เข้มตัว
มืด ใส่คือหลายๆว่ะ
อืม
มันซึมเฮาอยู่
จานิด อัน ได้ไหม เห็นไหมจ่า
เห็นครับเห็น
ของยายเหรอ
อ่า
ตายตายตายโอ้ฆ่าคอซะเนาะ
ปลายฟ้าจะตายโอเค
ฆ่าคอซะเนาะ
แต่ปลายฟ้าที่ตายเขาโอเคแล้วมาคู่หูมาแข่งแข่งกินเลยนี่แข่ง
เจ็ดคือเด้อ
ค่อยนะถ้าค่อยแข่งกินนะค่อยไม่สู้ ค่อยสิสมัคร
แข่งกินเนี่ยกินได้เยอะกินเรื่อยๆแต่ว่ากินเร็วไม่ได้
ค่อยสิสมัครค่อยจะลองนะ
คอนเทนต์ คอนเทนต์ให้สวได้ถ่ายเด้อ เอฟ ซี ที่จริงเป็นคนที่กินเรียบร้อย
เอ้ย
เพราะว่าเราต้องสร้างภาพ คอนเทนต์ให้คนได้ถ่าย
อืมทำคอนเทนต์ อ่ะลูกนี้ก็อร่อยอีหลีได้เนี่ย
<laughs>
ครับกินไม่ได้แล้วเนี่ยอร่อยอีหลีเลย
อุ้ยอร่อยจริงเอฟ ซี เออ
ยากกินไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่
ไม่น่าว่าทำไมแกไม่เรียกแกเงียบ
ว่าอายุ
แกเงียบ
มาแม่มาแม่มาฆ่าคุยฆ่าคุยอะไรให้เขาให้หมอมา
อืม อืม
ให้หมอมาทำอันทำหมันให้
อืม
ให้อันนี้ให้ไข่เจียวไข่เจียวออกทั้งวันวันนี้
ปกติมันเปรี้ยว
ให้ลูกมืดไปนอนแล้ววันนี้
อืม
<laughs> ลูกมืดต้องไปเป็นยาม
เอาเอาเอา
อืม
ไม่
พอแล้ว <laughs> อิ่มแล้ว อืม
อร่อยจริงๆสมคำที่เขาว่าอีหลี
เออ แมนคือคือเราคิดว่ามันเปรี้ยว
ใช่
เพราะเราเคยปอกลูกนั้นนะมันเปรี้ยว
มันเปรี้ยวแต่ว่าลูกนี้เขาบอกว่าอร่อยพันธุ์อะไรนะ
เออ
สีชมพูหน่อยๆเขาบอกอืม
โอ้โหย่าต้องไปซื้อเจ้าเดิมนะ
เจ้าเดิมนี่แหละเพราะว่าเขาขายสามลูก
อืม
ไหนขอชิมหน่อย
ร้อย
สามลูกร้อยอ่ะ
สิ
ใช่อ่ะ
จริงป้าดาอร่อยจริงสมคำเล่าลือ
สามลูกร้อย เล่าลืออืม
เออนั่นเห็นไหมเนี่ย
อร่อย
ทำไม่ได้แล้วจะรักงาน
ยิ่งเป็นหอบด้วย
สมเขาเล่าลือ
เอ้าทำไมมันไม่ไป
มา
โอดไม่ไปบ่
บัดนี้จังจัดการเอาไปทิมนะบัดนี้ เอาเอาไปทิมไปเลย
กินเยี่ยวกินเยี่ยวรถที่นอนใช่ไหม
ครบแล้ว สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกนะคะมาแล้ว พระเอกน้อยหน้ามน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง
เห็นแล้วบ่
ค่ะ
มน มนถ้าเอามา น้ำมนต์ออกมาเห็นไหม มาน้อยนะ มันมันห่มผ้าอยู่บ่ห่มผ้าให้มัน อาบน้ำให้มันเลยนะ อาบน้ำให้มันแล้วก็ให้มันห่มผ้าอยู่หัน
ไม่ได้เบิ่งนะเลย
ไม่ได้ดูเดินออกมาไม่เห็นมันบ่
น้อยคน
ฮะ
น้อยคน
มันหน่อยพวกมันอยู่ในหันแล้วโดนผ้าปูแม่ตัวปูเฮินเลย เป็นผ้านุ่มๆมาเลย ไป สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกนะคะ เจ้าไข่เจียวติด ติดไอ้เจ้ามืดติดไอ้เจ้ามืด
ว่าปีงามๆเนี่ย
เอามา ติดไอ้เจ้ามืดแล้ว ดูมืด เอ๊ะ ดูดูอะไร เรือ ติดจะมืดแล้วตอนนี้ ไอ้ไข่เจียว ไข่เจียว ไปไปกับมืดเร็ว ไปอาจจะมืดเร็ว ดูดูต้อยต้อย ไข่เจียวเปลี่ยนไปเดี๋ยวเราให้อาหารปลาก่อนนะคะก็จับ
วางลงใส่งาใหม่นะ
ฮะ
วางลงใส่งาใหม่นะ วางจะมองงาใหม่นะ
ก็ว้าวไปเลยว่ะ
วางลงใส่หมองงาใหม่นะ
โอ้ตัวนี้บอก ให้มันกิน ให้มันกินใบไม้ด้วย วันนี้ได้ สิ่งนี้ไปฝากปีกล้วยแล้วก็ แทนแทน ไข่ยี่สิบลูก ตรงนี้เดี๋ยวไป ถึงนาก่อนนะคะ เอฟ ซี ไป ถึงนาก่อนแล้วค่อย ค่อยดู เพราะว่ามันอยู่ในตะกร้านะคะยี่สิบลูก ได้ไข่เป็ดไปฝากคนที่นายี่สิบลูก เดินทางกลับก่อนนะคะ